สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการ บูชาคตนะคะ แล้วก็สวดคาถาขอโชคขอลาภจากคตนะคะ อันนี้เป็นคตที่อ้อมเก็บได้จากต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามอ้อมอยู่ก็จะรู้นะคะว่าอ้อมเคยทำคลิปคตลงในช่องลงให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ
ช่อง
ตั้งแต่เก็บได้คตบนต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยนะคะ ช่วงที่อ้อมเก็บได้แรกๆเลยนะคะ จนอ้อมเอามาใส่ขวดน้ำมันจันนะคะ นี่คือขวดน้ำมันจันนะคะ แล้วก็มาบูชานะคะ แต่ว่าอ้อมยังไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูว่าวิธีที่อ้อมสวดคาถาขอโชคลาภทำยังไงนะคะ อ้อมก็เลยจะวันนี้อ้อมก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอ้อมบูชาเขายังไงเพื่อให้มีโชคมีลาภให้ถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆ ให้มีแต่สิ่งมงคลไหลเวียนเข้ามาในบ้านของเราในชีวิตของเราในครอบครัวของเรานะคะ อันนี้ต้องเกริ่นอีกรอบนะคะว่าคตเป็นของดีที่หายากมากๆนะคะ จะได้จากพวกต้นไม้คตขนุนคตคูณคตมะขามอะไรพวกนี้นะคะเขาจะอยู่ตามต้นไม้คตปลวกคตเหล็กไหลโอ้มีหลายอย่างนะคะ แต่อันนี้คือคตเศรษฐีวิลสันที่อ้อมเก็บได้นะคะ จากต้นเศรษฐีวิลสันเลยนะคะ อ้อมก็เลยว่าอ้อมโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่อ้อมไม่ต้องออกไปหาข้างนอก แต่ว่าอ้อมได้เขาจากต้นเศรษฐีวิลสันที่อ้อมปลูกอยู่หน้าบ้านนี่เองนะคะ เอาละค่ะ อ้อมวางเขาในอันนี้เป็นภาชนะเป็นพานนะคะเพื่อนๆให้ดูนะคะ ไม่ใช่ แล้วก็คือเป็นพานแล้วก็อ้อมเอาอันนี้มาวางอีกทีนึง เป็นภาชนะสีแดงนะคะ เป็นกระเบื้องเซรามิกสีแดง เพราะว่าอ้อมชอบ สีแดงค่ะ เพราะว่าจะทำให้แบบเหมือนปังๆนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ แล้วก็จะมีอันดับแรกเลยหนึ่งก็คือวางคตไว้บนภาชนะให้สูงขึ้นมาสักหน่อยนะคะ จากนั้นก็ กระถางธูปนะคะอ้อมจะวางทีละอย่างเลยนะคะ หากใครมีคตอยู่ทำตามอ้อมก็ได้นะคะแล้วก็จะมีจากการใส่มีภาชนะใส่เทียนนะคะ อ้อมจะจุดเทียนด้วยนะคะ เวลาที่อ้อมมานั่งขอโชคที่อ้อมมาสวดมนต์เขาเพราะว่าจะได้เพิ่มความสว่างไสวด้วยนะคะ เมื่อวางกระถางธูปแล้วก็ภาชนะใส่เทียนแล้ว อ้อมก็จะหาดอกไม้มานะคะ ไว้บนพานเขานี่นะคะ เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เพื่อนๆก็เอาที่สะดวกนะคะ ว่าหาดอกอะไรได้ก็เอาดอกนั้นแหละค่ะ จริงๆดาวเรืองก็เป็นดอกไม้ที่หาง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความหมายดีด้วยค่ะ ดาวเรืองก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะคะ จากนั้นนี่นะคะ อ้อมก็จะใส่เงินลงไปในพาน 19 บาทนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อ้อมจะวางเงินไป 19 บาทบนพานค่ะ ให้มีเลข 9 เพื่อนๆจะอะไรก็ได้นะคะ ให้แต่เป็นเลข 9 ลงท้ายนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะใส่เป็นแบบเป็นเหรียญกันนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเสริมมาอีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้คือภาชนะใส่กำยานนะคะ นี่นะคะกำยานค่ะ กำยานของอ้อมกลิ่นมะลินะคะ เพราะว่าอ้อมชอบจุดกำยาน เพราะว่าเป็นกลิ่นของมวลดอกไม้ธรรมชาติ อันนี้คือกลิ่นมะลิหอมค่ะ เพื่อนๆก็ลองหาดูนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอ้อมชอบจุดกำยานที่บ้านอ้อมตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอ้อมมีเหล่าทวยเทพอะไรด้วย ก็ไม่เป็นไรจะจุดเพื่อนๆจะจุดแค่ธูปก็ได้ ถ้าหากำยานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อ้อมชอบเพราะว่าเขาจะส่งกลิ่นหอมเป็นมวลดอกไม้เป็นธรรมชาติดีค่ะ ละค่ะ จากนั้นแล้วเราก็จะมาทำการ จุดธูปจุดเทียน แล้วก็สวดคาถาขอโชคขอลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ เรียกเงินเข้าบ้านนะคะ อันดับแรกอ้อมจะจุดเทียนก่อนนะคะ อ้อมใช้เป็นเทียนสีขาว เพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่สะดวกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆใช้เทียนสีเหลืองก็ได้ แต่บ้านอ้อมเทียนสีขาว จะสังเกตดู <laughs> ภาชนะอ้อมจะเป็นสีขาวค่ะ อ้อมชอบขาวไข่มุกด้วยนะคะ ขาวไข่มุก แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อ้อมจุดเทียน2เล่มแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจุดธูปนะคะ ธูปที่อ้อมใช้จุดเพื่อบูชาคตใช้9ดอกนะคะ นี่นะคะ อ้อมจุดธูปแล้วนะคะ9ดอกค่ะ แล้วก็จะเสียบไว้ ใส่กระถาง นี่นะคะ เมื่อจุดธูปเทียนแล้วต่อไปก็เป็นการจุดกำยานค่ะ อ้อมจุดกำยานแล้วนะคะ วางไว้ค่ะ แล้วเมื่อเราทำการจุดธูปจุดเทียนและจุดกำยานแล้ว เราก็มาทำการสวดคาถาขอโชคขอลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้านเรียกเงินเข้ากระเป๋ากันนะคะ คาถาที่อ้อมจะใช้สวดคาถาแรกก็คือคาถาเรียกเงินเข้าบ้านนะคะ นี่นะคะคาถาเรียกเงินเข้าบ้านค่ะ เพื่อนๆก็ตั้งจิตตามอ้อมไปเลยก็ได้นะคะ อ้อมจะสวดแล้วนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมาธนปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง ต่อมาเป็นคาถาร่ำรวยนะคะ ทะนังโภคังทุสะมะนิ นะนังโภคังทุสะมะนิ อุมิอะมิมะหิสุตัง สนะพุทธัง อะสุนะอะ นะมะพะทะจะพะกะสะ สาธุ ต่อไปเป็นคาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์ของหลวงพ่อปานนะคะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม ต่อไปเป็นคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อคูณนะคะ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายวินาศสันติ ต่อไปเป็นคาถาเรียกกำไรนะคะสำหรับคนที่ทำมาค้าขายที่ประกอบธุรกิจการงานนะคะ อิทธิโวกะระนีโยชาโตปุริโสสมาสมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิติวัตตโพ อาคัจฉาหิปิยังมะมะ ต่อไปเป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะที่เป็นคาถาที่ผู้คนมักสวดกันมากๆเลยนะคะ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคคะปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือถ้าแบบว่าอ้อมชั่วโมงไม่เร่งรีบอ้อมจะสวดบทนี้9จบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันครบแล้วนะคะบทคาถาที่ใช้สวดเพื่อเรียกโชคลาภเพื่อขอโชคขอลาภกับคตนะคะก็จริงๆอ่ะคตน่ะเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีมากับตัวเขาอยู่แล้วใครผู้ใดที่ได้คตมาคือไม่ต้องไปเบิกเนตรเลยค่ะแต่เราต้องหมั่นบูชาเขาแล้วก็เนี่ยเราก็สวดบทที่เราเชื่อว่าเป็นบทที่ดีที่อยากเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าเรียกสิ่งดีๆเข้าบ้านเราก็สวดขอเขาสวดกับเขานะคะทำการบูชาเขาแล้วก็สวดบทพวกนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ลาภเราเองนะคะ อ้อมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น <laughs> อ้อมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอาจารย์อะไรหรอกค่ะอ้อมก็ทำตามความเชื่อแต่ว่าอ้อมก็ศึกษามาบ้างแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะอ้อมก็ทำตามเขา คตอันเนี้ยมีแต่คนอยากได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอ้อมไม่ให้หรอกค่ะ อ้อมต้องเก็บไว้ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไงเราเมื่อสวดคาถาขอโชคขอลาภแล้วเราก็ต้องขยันด้วยนะคะเพื่อนๆต้องขยันทำมาหากินต้องทำงานต้องหาเงินนะคะไม่ใช่สวดแล้วนอนอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอ้อมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้ร่ำรวยร่ำรวยให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความล่ำซำมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะสาธุสาธุค่ะสวัสดีค่ะ